เอ้า คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ก็กับคลิปนี้ก็คือเก่า ส่วนคลิปนี้นี่จะมาอัปเดตพี่น้อง อัปเดตราคาข้าวพี่น้อง ราคาข้าว เพราะว่าช่วงนี้ก็หลายพื้นที่เนาะ หลายพื้นที่ก็โดยเฉพาะมะลิ มะลิ 105 ก็เริ่มเหลืองพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้ว กข 15 ก็น่าจะเริ่มหมดแล้วแหละพี่น้อง กข 15 ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นฤดูกาลของข้าวหนัก หรือว่ามะลิ 105 เนาะ ก็ตอนนี้อัปเดตราคาพี่น้อง อัปเดตราคาข้าวสดพี่น้อง ข้าวสดนะ ข้าวสด ข้าวสดก็คือข้าวที่ไม่ได้ตากพี่น้อง มะลิ 105 อยู่ที่ 11 บาทพี่น้อง 11 บาทพี่น้องเอ้ย ส่วนข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวแห้ง มะลิ 105 อยู่ที่ 13 บาทพี่น้อง 13 บาท เพราะฉะนั้นก็ใครที่มีข้าวก็เลือกเอาพี่น้อง เลือกเอา สำหรับเราจะขายแบบไหน มักแบบไหนพี่น้อง ก็แนวทางในการขายข้าวให้ได้กำไร โดยเฉพาะช่วงเวลานี้พี่น้อง ช่วงเวลาก็มีผลนะพี่น้อง ช่วงเวลาแต่ละช่วงมีผลกับการขายข้าว ว่าจะได้กำไรมากหรือกำไรน้อยมีผลพี่น้อง โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย ช่วงที่ข้าวนาปีออกใหม่ๆ เนี่ย สำหรับใครที่จะขายเนี่ย ผมแนะนำนะพี่น้องนะ ผมแนะนำว่าให้ขายสดสิดีกว่าพี่น้อง อันนี้พูดถึงว่าใครที่มีความจำเป็น มีความจำเป็นในการใช้เงินพี่น้อง ผมแนะนำว่าให้ขายสดดีกว่าพี่น้อง บ่ต้องไปตากให้มันเสียเวลาพี่น้อง ถ้าจะขายช่วงนี้นะ สำหรับคนที่เดือดร้อนเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็รอขายในช่วงสิงหากันยาปีหน้ามันจะดีกว่าพี่น้อง แต่ก็คือว่าเนาะ คนเราก็มีความจำเป็นแตกต่างกันไป รายได้ รายรับ รายจ่าย ภาระหน้าที่ของแต่ละคนก็บ่คือกัน เพราะฉะนั้นนี่ คลิปนี้นี่สำหรับใครที่จะขายข้าวในช่วงนี้นะ ถ้าราคาข้าวต่างกันแค่ 2 บาท เพราะว่าตอนนี้ข้าวแห้งนาปี ข้าวใหม่ก็ 13 บาทอะเนาะ มันต่างกันแค่ 2 บาทพี่น้อง มันต่างกันแค่ 2 บาท แล้วอีกอย่างเนี่ย เวลาเราไปขายจริงๆ นะพี่น้อง มันบ่เคยได้ดอกพี่น้อง จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ราคาข้าวสด 11 บาท กับราคาข้าวแห้ง 13 บาทเนี่ย คือถ้าเราไปขายในช่วงนี้เนี่ย คือข้าวสด 11 บาท บ่ได้หักอิหยังเลยพี่น้อง 11 บาทก็คือ 11 แถมค่าใช้จ่ายน้อยอีก ไม่ต้องเสียค่าตาก ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องมากรอกข้าวใส่ถุง ไม่ต้องมาตากแดดพลิกข้าว คือเกี่ยวเสร็จปุ๊บ เทใส่รถ ขนไปใส่ร้านเลย จบ มันได้กำไรกว่าพี่น้อง แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะมาตากข้าวขายในช่วงนี้พี่น้อง มันติพี่น้อง มันติ มันสิติหั้นตินี่ ติว่า โอ้ย ข้าวมันสิวัดความชื้นเด้พี่น้อง มันจะวัดทุกอย่างน่ะ ทั้งข้าวชื้น ทั้งสิ่งเจือปน ข้าวเม็ดหัก ข้าวเม็ดแดง เม็ดดำปน มันยังหักพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ตากข้าวแห้งขายฤดูกาลนาปี ช่วงนี้นะคือผมแนะนำเลยว่าอย่าตากดีกว่าพี่น้อง อย่าตากดีกว่า มันเสียเวลาซื่อๆ พี่น้อง สุดท้ายแล้วเนี่ย เราหวังว่าเราจะได้ 13 บาท เอาไปขายจริงๆ บ่ฮอดพี่น้อง ไม่ถึง อย่างมากก็ได้ 12 บาทกว่าๆ 12 บาท 50 นี่คือสุดๆ แล้ว ไม่มีทางที่มันจะได้ 13 บาทพี่น้อง เพราะอิหยังคือเป็นแบบนี้วะติ ก็เพราะว่าในช่วงนี้ข้าวมันออกสู่ตลาดเยอะพี่น้อง ว่าง่ายๆ คือเขาบ่ง้อเฮานั่นแหละพี่น้อง เขาไม่ง้อเราพี่น้องเอ้ย คือแบบพอใจขายก็ขาย ถ้าบ่พอใจขาย เขาก็บ่ซื้อเฮาคือกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้ข้าวมันเยอะพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ อุปสงค์อุปทาน อันไหนที่มันเยอะๆ เนี่ย อันไหนที่มันล้นตลาดเนี่ย มันจึง เขาเรียกว่าพ่อค้าเขาจึงกดราคาเฮาได้พี่น้อง ถ้าใครที่จะตากข้าว ผมแนะนำว่าให้ตากไว้ขายปีหน้าจะดีกว่าพี่น้อง ช่วงสิงหากันยาปีหน้า อันนั้นน่ะเอาออกมาขายเลย อันนั้นคือได้ประโยชน์เห็นๆ พี่น้อง ได้กำไรเต็มที่ แต่ถ้าใครจะตากในช่วงนี้ แล้วเพื่อไปเอาส่วนต่างแค่ 2 บาทอย่างเนี้ย ข้าวสด 11 บาท ข้าวแห้ง 13 บาทเนี่ย แล้วคิดว่ามันจะได้ 13 บาทเต็มๆ นะ อย่าหวังพี่น้อง อย่าไปคิดพี่น้อง บ่มีทาง บ่มีทางที่มันสิได้พี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แล้วกันพี่น้อง ฝากไว้แล้วกัน สำหรับใครที่จะขายข้าวนาปีในช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็สำหรับคนที่หว่านเร็วเนาะ สำหรับคนที่หว่านเร็วก็น่าจะเริ่มเหลืองแล้วแหละ จากดูด้วยสายตานี่ หลายพื้นที่ก็ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นของผมเนี่ย ผมตัดช้าพี่น้อง ตัดช้าตัดล้าเนี่ย มันก็เลยอาจจะยังเขียวอยู่ ส่วนฝั่งนู้นน่ะเห็นบ่ มันเหลืองหมดแล้วพี่น้อง ฝั่งนู้นน่ะเห็นบ่ มันเหลืองหมดแล้วเนาะ พุ้นมันเหลืองแล้ว เพราะว่าของเขาไม่ได้ตัดเนาะของผมนี่ตัด แล้วก็ใส่ปุ๋ย <coughs> ช้าหน่อย ก็ไม่ช้านะเนาะก็ ใส่ประมาณวันที่ 23 24 กันยายนก็ไม่ช้านะผมว่าแต่เพียงแต่ว่าเนื่องด้วยปีนี้นี่ สภาพอากาศพี่น้องสภาพอากาศ มันผิดแปลกไปจากปกติ ปกติแล้วนี่ วันนี้วันที่ เท่าไหร่พี่น้อง วันที่4หรือวันที่3วันที่3เนาะวันที่3พฤศจิกายนเนี่ยมันหนาวแล้วเด้พี่น้องปกติแล้วทุกๆปีเนี่ยคือถ้าเข้าสู่เดือนพฤศจิกาเนี่ยมันหนาวแล้วเด้พี่น้องแต่ปีนี้นี่ยังไม่หนาวเลยบ่ทันได้หนาวฝนก็ยังมีอีกอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าสิมีพายุเข้ามาอีก ประมาณวันที่8นี่เพิ่นว่า ประมาณวันที่8วันนี้ก็วันที่3วันที่4เนาะอีก 3-4 วันก็เดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวรอดูรอชมกันว่ามันจะเป็นแนวใด ว่ามันสิ ข้าวมันสิล่มบ่ <laughs> เนาะ แต่ก็คือว่านะคือ ข้าวนี่ถ้ามันได้เข้าสู่ระยะโน้มรวง มันใส่น้ำนมแล้วคือจั่งแบบนี้นะมันใส่น้ำนมแล้วนี่ แบบเนี้ยมันเลย มันระยะน้ำนมแล้วเนี่ยแบบถ้ามันล้มก็ ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกพี่น้องถ้าข้าวมันโน้มรวงแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาไอ้ที่มีปัญหานี่ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นไอ้ ข้าวไอ้ที่ล้มในช่วงที่ข้าว กำลังถอดเกสรน่ะกำลังถอดฮวงใหม่ๆแล้วข้าวล้มในช่วงนั้นนะโอ้โหช่วงนั้นนี่ จังคักพี่น้องช่วงนั้นนี่ข้าวลีบเยอะพี่น้อง เพราะว่าคือ ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ข้าวมันกำลังสังเคราะห์แสงเพื่อที่จะสร้างแป้งสร้างน้ำนมเนาะแต่ดัน ข้าวดันมาล้มตอนนั้นมันทำให้ใบนี่มันทับถมกันพี่น้องแต่ถ้าข้าวนี่ มันล้มในช่วงที่ มันโน้มรวงแล้วนี่เขาเรียกว่าระยะโน้มรวงเนี่ยเห็นบ่ มันเลยระยะน้ำนมมาได้เนี่ยบีบไปมันบ่แม่นน้ำนมมาได้นี่ บีบไปนี่มันไม่ใช่น้ำนมแล้วนี่ เป็นน้ำนมอยู่เนาะ ก็ถือว่า เลยระยะไอ้เกสรมาแล้วมันเป็นโน้มรวงแล้ว มันก็คือ บางเมล็ดน่ะโดยเฉพาะไอ้ปลายๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้ำนมแล้วมันก็แข็งปักแล้วแบบเนี้ย เนี่ยคือจังแบบนี้เห็นบ่ ไอ้ปลายๆนี่มันไม่ใช่น้ำนมแล้วนี่ เห็นบ่มันบ่แม่นน้ำนมมันนี่เนี่ยมันแข็งปักแล้วนี่เห็นบ่ อันนี้คือระยะโน้มรวงเนี่ยช่วงเนี้ย ถ้าข้าวล้มในช่วงนี้มันบ่ค่อยมีปัญหาดอกพี่น้องมันบ่ค่อยมีข้าวลีบหรอกแต่ที่มันมีปัญหาก็คือ ข้าวมันจมน้ำพี่น้อง <laughs> แต่สรุปแล้วก็คือ อย่าให้มันล้มมันสิดีเนาะ แต่ก็คือว่าล่ะ คือมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ดูเอาพี่น้อง พิจารณาเอา เฮ็ดแบบใดแนวมันสิได้ราคา เฮ็ดแนวใดแนวมันสิได้กำไร ก็พิจารณาดูเอาพี่น้อง ทำนาไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก แต่ละสูตร แต่ละคน อยู่ที่ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน อันนั้นคือสุดยอดแล้วพี่น้อง โอเค ประมาณนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย มาอัปเดตราคาข้าว เล่าสู่กันฟังพี่น้อง ข้าวสด 11 บาท ข้าวแห้ง 13 บาท ข้าวใหม่เนาะ ไผสิเอาไปขายก็เอาไปขายพี่น้อง ถ้าใครยังไม่ <coughs> เดือดร้อนเงินก็รอก่อนพี่น้อง รอขายในช่วงปีหน้า สิงหากันยาปีหน้า มันสิได้กำไรพี่น้อง มันจะได้กำไรดี ก็ไม่ว่ากันเนาะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องการเงินก็ขายๆ ไปพี่น้อง โอเค ประมาณนี้ครับผม เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ